มีคนบอกว่าให้ดิฉันมารีวิวการไปกางเต็นท์คนเดียว เที่ยวคนเดียวโดยการขับมอไซค์ให้ดูหน่อยจ้า จัดไปเลยจ้า สถานที่ที่ดิฉันไปคนเดียวครั้งแรก ก็คือ ภูทับเบิก สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวกางเต็นท์คนเดียว โดยมอไซค์ครั้งแรกของชีวิตเลยก็ว่าได้ มาดูกันว่าเราจะไปรอดไหม จะเจออุปสรรคอะไรหรือเปล่า มาดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปกางเต็นท์แคมปิ้งคนเดียวนะคะ ไปกาง
เต็นท์อยู่คนเดียวนะจะไปภูทับเบิกนะคะ ก็เดี๋ยวเราขอเก็บกระเป๋าก่อนแล้วกันนะคะทุกคน
อันดับแรกเราก็จะไปเตรียมของจัดสัมภาระที่จะเอาไปมัดไว้ท้ายรถ ก็จะมีเต็นท์ ขาตั้งกล้อง เก้าอี้พับ จัดของขึ้นรถเสร็จ เราก็จะไปจัดกระเป๋าเป้อีกใบ ในนั้นก็จะมีของใช้ส่วนตัว หมอน ผ้าห่ม เสื้อผ้า และของใช้จิปาถะ อันนี้แน่ใจนะว่าไปคืนเดียว ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ นี่รถเราก็พร้อมแล้ว ไปเจอกันที่ภูทับเบิกเลยจ้า ทริปนี้ไม่มีการ plan หรือวางแผนจะไปกางเต็นท์ที่จุดไหนของภูทับเบิก คือประมาณแบบนั่งๆอยู่ แล้วอยากไปก็ไป ก็เตรียมตัวไปเลย ก็เคยไปทับเบิกหลายครั้งนะ แต่การไปแต่ละครั้งก็จะไปแบบมีเพื่อนมีกลุ่มไป ขับรถยนต์กันไป ขับมอเตอร์ไซค์กันไปบ้าง แต่ครั้งนี้คือการขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียว และไปกางเต็นท์คนเดียว ครั้งแรกที่ไม่มีเพื่อนไปด้วยเลยจ้า และที่สำคัญไปกว่านั้น ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการโทรจองสถานที่กางเต็นท์ที่ไหนเลยก็ว่าได้ อารมณ์ประมาณแบบค่ำไหนนอนนั่น สิได้นอนข้างทางคักๆ จะบอกว่าเราเดินทางมาจากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เราต้องผ่านตำบลท่าพล และเราก็จะมาเจอแยกก่อนทางเข้าอำเภอหล่มสัก ที่จะไปพิษณุโลก ขอนแก่น และไปต่างประเทศได้ หรือไปทางสี่แยกอาเซียนนั่นเอง พอเราขับเข้ามาถึงสี่แยกอาเซียน เราก็เลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางเขาค้อ แต่เราไม่ได้ตรงขึ้นไปทางเขาค้อนะคะ เราจะเจอไฟแดงแรกให้เลี้ยวขวา เพื่อมุ่งไปภูทับเบิก และขับตรงมาเรื่อยๆจนเจอเซเว่นใหญ่เซเว่นนี้ และมีป้ายว่า วัดป่าภูทับเบิกอยู่ด้านหลัง ขึ้นมาหลังเซเว่นจะมีซอยหลังเซเว่นนะคะ ขับตรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะมุ่งหน้าขึ้นภูทับเบิก และน่าจะเป็นเส้นเดียวนะ ที่ขึ้นภูทับเบิกตอนนี้ เส้นนี้ไปถึงพิษณุโลกได้นะ
ตอนนี้เราก็มาถึงภูทับเบิกแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาแค่ประมาณเขาเรียกว่าต้นเขานะคะ นี่มีกิ๊บด้วย ดูเขามาเป็นคู่ๆส่วนเรามาคนเดียว ไปต่อกันเลยนะคะ ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่แค่ว่าเราจะโค้งไปอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะชันขึ้นเรื่อยๆจนถึงยอดเขาตรงนู้น แล้วก็จะไปอีกเขาแต่ละลูกแต่ละลูกนะคะทุกคน มันไม่ใช่ว่า จะแบบว่าแค่แบบขับตีนเขาไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เลย ปีนขึ้นไปเลยจ้า ถึงข้างบนเลยจ้า
นู่นตรงนู้น เราจะขึ้นไปถึงนู่นเลยนะคะทุกคน ขึ้นไปถึงนู่นก็ต้องไปอีกเขาลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ดูอยู่ข้างล่าง สูงมาก ข้างล่างดูเล็กไปเลยอะ ไปต่อกันเลยค่ะ
ถึงเราจะไม่รู้จุดมุ่งหมายที่เราจะไป แต่พอเห็นวิวแล้ว เราไม่อยากมีจุดมุ่งหมายเลย เราอยากอยู่ทุกที่ที่อยู่ตรงนี้ คือมันสวยงามมาก และถนนที่ขึ้นมาก็สูงชันมาก ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วย ถ้าใครจะมาก็ขอให้ศึกษาเส้นทางดีๆ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
จะบอกว่าฝนตกค่ะ คือขึ้นมายิ่งสูงยิ่งฝนตกนะคะ ขอมาพักตรงศาลาพักทาง ศาลาริมทางก่อนละกัน นี่เราก็ขึ้นมาสูงมากแล้วนะ นู่น แต่ละคันที่ขึ้นมา ฟังจากเสียง นู่นนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งกังหันลมเขาค้อ นู่น คือมองเห็นแบบแต่ต้นไม้ คือเมืองเพชรบูรณ์อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้
และแล้วก็ไปได้ไม่ถึงไหนก็มาติดฝน ดีนะที่มีที่หลบฝนให้ ฝนตกแรงมาก ถ้าไปต่อก็กลัวว่าฝนตกหนักแบบนี้ถนนอาจจะลื่นได้ เพราะตอนที่เราขึ้นมาตรงทางโค้งหมายเลข3 ล้อหลังมีแอบสะบัดเพราะเป็นทางโค้งหักศอก ต้องระวังกันด้วยนะทุกคน หลายคนอาจจะงงว่าภูทับเบิกมีโค้งหมายเลข3ด้วยหรอ มีนะทุกคน ถ้าเรามาถ่ายรูปหรือมามองตรงศาลาที่เราจอดรถอยู่เนี่ย จะเห็นว่าถนนมีความโค้งเป็นเลข3 แต่ตอนนี้อาจมองไม่เห็น ไม่ค่อยเป็นเลข3เท่าไหร่ เพราะมีต้นไม้ที่มันโตขึ้นสูงขึ้นมาบดบัง
บางจุดนะ ถ้าเราขึ้นไปแบบสูงๆอย่างนี้แล้วเรามองลงมาจะเห็นเส้นลายถนนเป็นรูปแบบต่างๆ เพราะทางโค้งที่นี่มีเยอะมาก ถึง 111 โค้ง ใครอยากเห็นความสวยงามต้องมาแล้วล่ะ หลังจากฝนหยุดเราก็อยู่ศาลาตรงนี้เกือบชั่วโมง ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี พระอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้า แต่เราก็ยังหาที่กางเต็นท์ไม่ได้เลยจ้า ใจก็อยากจะกางเต็นท์ตรงศาลานี้ด้วยซ้ำให้มันจบๆไป แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน เราก็เลยต้องเดินทางต่อ
ทุกคน เรามาถึงแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าฝนตกอยู่ตรงศาลาเมื่อกี้ มันทำให้มันมืด แล้วเราก็ไม่มีที่พักนะคะ เราไม่ได้ไปดูนะคะว่าจะพักตรงไหนนะคะ คือคิดว่าขึ้นมาแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันค่ำตรงไหนก็จะนอนตรงนั้น สรุปแล้วก็คือมาตรงนี้จ้ะทุกคน คือมืดมาก ตรงนี้นะ เขาให้กางเต็นท์ฟรีด้วย เขาบอกว่าไม่มีไฟให้ ก็เลยได้กางเต็นท์ฟรีนะคะ นี่ เราก็เลยเลือกตรงนี้ เดี๋ยวเราขอกางเต็นท์ก่อนนะจ๊ะ
การมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาคนเดียว รู้สึกว่ามีอุปสรรคตั้งแต่มาถึงเลย ที่พักก็ไม่ได้จอง ขับขึ้นมาพอดีเห็นป้ายเขาติดว่ามีที่กางเต็นท์เลยแวะมาถาม แต่พี่ที่ดูแลที่นี่เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลและไม่มีคนมากางเต็นท์ มันไม่มีไฟให้นะ ถ้าจะกางก็กางได้ฟรีเลย แล้วมันก็มืดแล้วด้วย เราก็เลยเอาตรงนี้แหละ ดูแล้วน่าจะปลอดภัยดี ติดถนนคนผ่านไปมาด้วย วันหน้าค่อยว่ากัน
อาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนี้เราก็จะกินข้าว เราซื้อข้าวมาจากเซเว่นนะคะ ซื้ออาหารมาจากเซเว่น จะเป็นเซเว่นที่เราแวะก็เป็นเซเว่นสุดท้ายของการขึ้นภูทับเบิก เพราะว่าที่นี่ไม่มีเซเว่นนะคะ จะมีแต่ร้านอาหารทั่วไปนะคะ แล้วก็ร้านขายของชำ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มครึ่งนะคะ จะรีบนอนเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นมาเก็บภาพนะ ก็ขอตัวนอนก่อนนะคะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้าดูนี่ทุกคน เหมือนมันจะพัดเอาเราไปเลยอะ เก้าอี้ที่เป็นปูนเนี่ย พอดีว่าพี่เขาเอามาตั้งไว้อยู่ข้างนอก เอามาตั้งไว้อย่างนี้ แล้วเราก็คือแบบกลัวเต็นท์มันปลิวเนาะ เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรบังเลยนะทุกคน เพราะมันเป็นแบบหน้าผา นี่คือเป็นหน้าผา โล้นๆเลย เนาะเนี่ย ขอตัวนอนต่อแล้วนะทุกคน ไม่ไหวแล้ว คือหนาวมาก นี่ไม่รู้จะเอาผ้าไหนมาห่มแล้ว ตอนนี้คือผ้าหมดแล้ว คิดว่ามันคงจะไม่หนาวขนาดนี้นะคะ คือแบบ จะแข็งแล้วตอนนี้ นอนก่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้า บรรยากาศ หนาวเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการอุ่นขึ้นมาเลยอยากลุกจากที่นอนเลยทุกคน
มันยังไม่
คือมันเย็นมากเลย ดูทะเลหมอกข้างหลัง สมกับที่รอคอยเลยไหม อันนี้ ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างล่างมันน่าจะสวยกว่านี้มั้ง เราน่าจะได้เห็นแบบทะเลหมอกแบบ ต่ำกว่านี้ หรือเปล่า แต่นี่เรามาอยู่สูงเกิน จะบอกว่าไม่มีความอุ่นเลย เหมือนห่มผ้าห่มไปแล้วมันแบบ เหมือนความหนาวมันทะลุผ้าห่มเข้าไปหาเราอะ หนาวมาก
ค่ะตอนนี้เป็นเวลา8โมงนะคะ เมื่อเช้าที่เราถ่ายรูปไปเป็นเวลา6โมงเนาะ ทะเลหมอกมันก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหม แต่ตอนนี้8โมง นี่เลยจ้า ทุกคนมันขึ้นมาหาเราแล้ว แต่ตอนนี้คือข้างล่างคือมองไม่เห็นอะไรเลย คือหมอกเหมือนมันตีขึ้นมา ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อย นู่น นี่ข้างบนจะให้ดูข้างบน ข้างบนก็มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ คือหมอกมันคุมหมดแล้วอะ ตอนนี้เราอยู่ในกลาง หมอกคุมนะ
ทริปนี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้าง มีเรื่องตื่นเต้นบ้าง ก็สนุกดีนะ รับรองว่ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไป ไว้เจอกันใหม่ ภูทับเบิก และการเดินทางกลับของเราก็ไม่ได้เหงาเลย เราก็ได้เจอเพื่อนร่วมทางหลายคน ก็โบกมือทักทายกันบ้าง บีบแตรใส่กันบ้าง โดยที่ไม่รู้จักกันเลย
และในระหว่างที่เราจอดพักรถ เราก็ได้เจอพี่สาวชาวม้งคนหนึ่งและเราก็ได้คุยกัน พี่เขาก็อาสาถ่ายรูปให้
เราก็ได้ทักทายพี่เขาและรู้ว่าพี่เขาทำงานอยู่รีสอร์ทใกล้ๆที่เราจอดรถนี่แหละ
และพี่เขายังบอกอีกว่ามาคราวหน้าไม่ต้องไปเสียค่าที่พักนะ มาพักที่บ้านแกก็ได้ เอาไว้คราวหน้าเราต้องมาแวะหาพี่เขาอีกรอบนึงแล้วล่ะ เราก็อยากรู้เหมือนกันวิถีชาวม้งของพี่เขาจะเป็นยังไง
ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าว่าเราจะไปกางเต็นท์ที่ไหน ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ